สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสถานะของคุณในใจเขาและการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น สถานะของคุณในใจเขาตอนนี้เป็นยังไงคะ เป็น <laughs> เรียกว่าไงดีอะ บางทีก็ดี บางทีก็ทะเลาะกัน บางทีก็รักกันดี บางทีก็จิกกัดกัน <laughs> คือเหมือนเป็นคู่รักคู่แค้นอะไรอย่างเงี้ยนะ คล้ายๆกาสะลองสองปีบอะประมาณว่าเกลียดกันแต่ก็เป็นพี่น้องกันอะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น คือ ในสายตาเขา คือคุณกับเขาอะน่าจะมีความที่แบบว่า มีบางอย่างที่เข้ากันได้ แต่ก็มีเรื่องที่งัดกันอยู่เหมือนกัน เช่นอาจจะเป็นคนใจร้อนเหมือนกัน เป็นคนที่ดื้อไม่ยอมใครเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเวลาทะเลาะกันทีเนี่ย ก็ต่างคนต่างไม่ยอม แต่เวลารักกันก็รักกันดีนะ เวลา เข้ากันก็เข้ากันได้ดี เป็นปี่เป็นขลุ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ <laughs> ตอนเนี้ยความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อน คล้ายๆ เหมือนจะเป็นเพื่อนอะแต่ว่ามันก็คิดเกินเลยอะเกินเลยมากไปกว่าเพื่อนธรรมดาทั่วๆไป เป็นเพื่อนแบบพิเศษใส่ไข่ว่าอย่างนั้นเถอะ บางคนก็คือกำลังคุยกันอยู่กำลังดิวกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นคนรักได้หรอก ยังไม่ได้แบบ จริงจังขนาดนั้นนะคะ เหมือนโอเคมีบางอย่างที่เข้ากันได้บางคนอาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันด้วยซ้ำคือรู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่เดียวกลุ่มเดียวกัน แล้วเพิ่งมามีความรู้สึกสปาร์กกัน แล้วก็เริ่มรู้สึกเกินเลยไปกว่าเพื่อน เริ่มคุยกันมากขึ้นเริ่มคุยกันในรูปแบบ ที่มากกว่าเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณในบางอย่าง ความน่ารัก ความอ่อนโยน ความเอาใจใส่ ความเป็น คนที่เข้าอกเข้าใจเขาเหมือนคุยกันรู้เรื่องอะ เป็นคนที่เนี่ยมีความเป็นเพื่อนกันสูงอะค่ะ เหมือนคุยกันได้ เหมือน เป็นเพื่อนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ย คือเขาค่อนข้างไว้ใจคุณว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ว่า มันก็มีเวลาที่อย่างที่บอกเวลาขัดกันก็ขัดกันมากๆเลย ขัดกันก็ไม่มีใครยอมใครเหมือนกันนะคะ ทะเลาะกันนี่ก็ ถ้าทะเลาะกันก็ค่อนข้างจะแรงหรือว่า หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันหรือทะเลาะกันนานอะทะเลาะกันแบบ บางทีก็เรื่องไม่เป็นเรื่องนะบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องหรอกแต่ว่าแค่ต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างมีทิฐิเป็นของตัวเองมีอีโก้เป็นของตัวเอง ฉันไม่ยอมลงให้ เธอก็ไม่ยอมลงให้อ่ะเนี่ยแหละนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสถานะตอนนี้ก็คือแบบ มันเป็นกึ่งกึ่งกลางๆอ่ะ กำลังจะก้าวข้ามผ่านความเป็นเพื่อนหรือความเป็นมากกว่าคนคุยอยู่นะ อ่ะโอเคขอดูหน่อยแล้วการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นล่ะ จะบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมีโอกาสพัฒนา มีโอกาสที่จะ เป็นได้มากกว่าเพื่อน เป็นได้มากกว่าคนคุยนะคะ แล้วก็อะไรที่มันขัดขัดกัน อะไรที่มันเคยแบบ มีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละที่ยอม โอนอ่อนผ่อนตามหรือยอมลดละให้อ่ะ ยอมถอยมาก้าวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ ทำให้ไอ้ที่ขัดกันมันก็ คุยกันได้ อยู่ด้วยกันได้อย่างสงบมากขึ้นนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ไม่ต้องรีบ อย่าไปใจร้อน อย่าไปเร่งรัดอะไรนะคะ ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆ คบกันไปช้าๆ ค่อยๆพัฒนาไปทีละนิดทีละนิด แล้วมันจะ ถึงเวลามันจะเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน แล้วมันจะลงตัวเอง อย่าไปใจร้อน อย่าไปรีบร้อน อย่าไปเร่งรัดอะไร ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา นะคะ ถ้าเขาเร่งรัดคุณ คุณก็ พยายามปรามเขาหน่อย พยายาม บอกเขาว่าให้ใจเย็นๆ ค่อยๆดูกันไปนะ แต่ก็ทำให้เขามั่นใจด้วยนะ ถ้าเป็นฝั่งคุณที่ใจเย็นนะ ถ้าฝั่งเขาเป็นคนที่ใจร้อน แล้วคอยเร่งรัดคุณอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย คุณก็บอกเขาว่าคุณก็มองเขาคนเดียวแหละ คุณก็ดูเขาอยู่คนเดียว คุยกับเขาอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ ไม่ได้มีคนอื่น แต่อยากให้ค่อยๆดูกันไป เพราะว่าคุณกับเขามันยังมีอะไรที่ต้องปรับกันอีก อย่ารีบร้อน ถ้ารีบร้อนรีบคบกันไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะแบบไปเป็นเรื่องอีกนะคะ ค่อยๆปรับ ค่อยๆแก้ไปทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวมันก็จะลงตัว แล้วก็เรื่องของระยะเวลา divine timing ถ้าไปเร่งรัดเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะ หรือถ้าฝั่งเขาเป็นฝ่ายที่ช้า เป็นฝ่ายที่แบบค่อยเป็นค่อยไป แต่คุณเป็นคนใจร้อนอ่ะ คุณก็ต้องลดความใจร้อนของคุณลง เพราะความสัมพันธ์เนี้ยเร่งไปไม่ดีนะคะ ช้าถึงจะดี ช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่ชัวร์ เพราะว่าไอ้ที่มันช้าๆเนี่ย มันมีเรื่องที่ต้องเปลี่ยน ต้องปรับ ต้องแก้ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรก มันมีเรื่องของทิฐิ มันมีเรื่องของอีโก้ มันมีอะไรที่ขัดกันอยู่ มันมีอะไรที่ไม่ยอมกัน เพราะฉะนั้นระหว่างเนี้ย ไอ้ที่มันช้าๆเนี่ย ค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับ พอถึงจุดที่มันแบบว่ามันเข้ากันได้ดีละ ทีนี้มันจะไหลละ มันจะไหลลื่นนะคะ ยังไงเนี่ย ความเป็นไปได้สูง ความเป็นไปได้ที่ คุณกับเขาจะได้ลงเอย จะได้แบบอยู่กันไปนานๆ ยาวๆ คบหากันจริงจังเนี่ย มีค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องกังวล ปล่อยจอย นะคะ ใช้ช่วงเวลาเนี้ย ค่อยๆเรียนรู้ดูใจกันไป ค่อยๆปรับ ค่อยๆแก้กันไป มันจะได้เป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่น พอคบหากันจริงๆ จะได้อยู่กันยาวๆ อยู่กันนานๆ ไม่ต้องแก้อะไรละ ไม่ต้องมาทะเลาะอะไรกันแล้วนะคะ คอกเห็นไหม <laughs> นาฬิกาขึ้นมา บอกว่านิทามเห็นไหม มันต้องใช้เวลาความสัมพันธ์เนี้ยใช้เวลานาน นานมาก เพราะฉะนั้นใจร้อนไม่ได้นะจ๊ะเธอ ให้มันค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ความรู้สึกจะค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ มันมีเรื่องของ ความกลัว ความกังวล ความสูญเสียอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็รู้สึกว่าเหมือนเขาไม่สนใจ เหมือนเขาไม่แคร์ หรือว่า คืออย่างที่บอกอะ มันมีคนใจร้อนกับ คนช้านะคะ ทีนี้พอไอ้คนที่ใจร้อนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ไม่เห็นความสำคัญ หรืออีกฝ่ายหนึ่งไม่มีใจหรือเปล่า ทำไมช้าจังเลย ทำไมถ่วงเวลาจังเลยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่ได้เป็นการถ่วงเวลา แต่แค่ความใจร้อนกับความ ความช้าอ่ะมันไม่ balance กันแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตัดเรื่องของความกังวลความคิดมากออกไปอ่ะ นะแล้วก็ให้ใช้เวลาให้มากๆอย่าไปคิดมาก ที่เห็นเขาแบบไม่ค่อยทำอะไรเห็นสถานการณ์มันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงทำไมเขาไม่ take action อะไรสักที ก็อย่างที่บอกมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นเอง นะเพราะฉะนั้นก็แค่ ยึดคติที่ว่าทำทุกวันให้ดีที่สุดแค่นั้นเองแล้วมันจะดีนะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเปราะบางนะบอกเลยเพราะฉะนั้นน่ะถ้ารีบร้อนน่ะไม่ดีแน่ๆ มีโอกาสที่จะแตกหักแล้วถ้าแตกหักอ่ะมันจะมองหน้ากันไม่ติดมันจะกลับมายากแต่ถ้าช้าๆจะดี บอกแล้วช้าๆได้พร้าเล่มงามถ้าช้าไปช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอกาสจะได้ลงเอยลงตัวกันสูงแต่ถ้ารีบร้อนโอกาสแตกหักก็สูงเหมือนกัน อ่ะ บอกไว้แค่นี้ โอเคถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ช่วงนี้จะมีแถมดูวันเดือนปีเกิดให้ด้วยฟรีนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ